อ่าตอนนี้นะคะ เรียบร้อยยัง ลานกิจกรรมเราแล้วนะคะ เบอร์อะไร เบอร์ห้าตื่นเต้นไหมครับ น้องๆไม่ถามผลหรอก นะคะน่ารักกันมากๆเลยนะคะตอนนี้ เดี๋ยวรอท่านคณะกรรมการอีกท่าน ราชธานี สาขานคร สีมานะคะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณวิไรวรรณไกรพรมนะคะ ผู้จัดการบิ๊กซีสาขาโคราชของเรานะคะ และท่านสุดท้ายนะคะ คุณเตือนใจบาอินนะคะ รองผู้จัดการสาขาบิ๊กซีสาขาโคราชหนึ่งของเราค่ะ ค่ะ
มันแบบออกแบบแนว colorful ค่ะแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ street walk หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นแบบมันเป็นความรู้สึกของหนูอย่างเดียวเลยค่ะที่ใส่ออกไปแบบหนูชอบ
สิ่งแวดล้อมอะค่ะ แล้วก็จะมีเอ่อเอาคอนเซปต์ยุคเรเนซองส์เข้ามาด้วยอะค่ะ เอ่อก็จะเป็นแบบ เอ่อ พระเยซูมันจะ
เป็นมาสคอตของตัวบิ๊กซีค่ะ แล้วก็ น้องจะ ถือหัวใจนะคะ ก็เป็นตัวแทนว่าบิ๊กซีเนี่ย ได้มามอบความรักแล้วก็ธรรมชาติให้ทุกคนนะคะ
ก็จะมีโครงการ หลังคาเขียวนะคะ แล้วก็การบริจาคอลูมิเนียมเพื่อที่จะนำไปทำชุด พี พี
ชื่อเด็กชายนนท์คอนคอนเซ็ปต์ของผมนะครับ เกี่ยวกับเอางานศิลปะที่ผมชอบมาใส่ลงไปในนี้ด้วยนะครับเกี่ยวกับบิ๊กซีด้วย
ราชภัฏนครราชสีมาค่ะคอนเซปต์งานหนูนะคะก็คือจะเป็นน้องหมีนะคะที่สื่อถึงบิ๊กซีค่ะสาเหตุที่ต้องทะลุกำแพงขึ้นมาใช่ไหมคะก็คือโลกภายนอกค่ะจะเป็นโลกที่คนเราไม่ได้แบบอนุรักษ์โลกไม่ได้อนุรักษ์ป่าไม่ได้อนุรักษ์อะไรทั้งสิ้นจะมีแต่ขยะที่คนแบบไม่สนใจที่จะมองมองเลือกที่จะมองข้ามอะค่ะ ส่วนข้างในหนูเลือกเป็นเอ่อดอกไม้ค่ะทำให้ดูมีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะ
สุดท้าย พิธีกรดูน้องด้วยนะถ้าน้องพูดจบก็ตอบ นะคะนครราชสีมาค่ะคอนเซ็ปต์นะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ
การช่วยลดโลกร้อนนะคะ ก็ใช้ถุงผ้า มีกังหันลมแล้วก็มีพวก แล้วก็เอาสัตว์ที่ตัวเองชอบนะคะมาประยุกต์วาดแบบ ให้เหนือจินตนาการค่ะ แล้วก็เทคนิคนะคะ ใช้สีเรียบๆเลยค่ะแบบ
สิ่งแวดล้อมนะครับ ผมก็เลยอยากจะใส่ทั้งสามข้อความลงไปนั่นก็คือคำว่า Big C โดยที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย Big C นี้คำว่า Big เขาหมายถึง สถานที่ใหญ่หรือห้างนั่นเองนะครับ ส่วน C นี้หมายถึงลูกค้านะครับ ผมก็เลยวาดลูกค้าแล้วก็ให้เห็นว่า Big เนี่ยมันสามารถบรรจุลูกค้าได้เยอะได้จริงๆ แล้วก็มีพนักงานคอยช่วยครับ ส่วน Big Hug เราก็ให้เห็นว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยมีความสบายใจแล้วก็มีความสุขกันเพราะว่าได้ดูแลจาก เอ่อทาง Big C เป็นอย่างดีครับ
ในส่วนแรกก็จะเป็นโลโก้ของ Big C ที่อยู่ในหยดน้ำนะคะแล้วก็ หมีสามตัวก็จะเป็นเหมือนกับว่าให้ ให้ช่วยกันอนุรักษ์สัตว์ ค่ะให้ให้ช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็ถังขยะก็ ก็สื่อให้เห็นถึงความแบบว่าให้ช่วยกัน เก็บขยะไม่ให้มัน เกิดภาวะโลกร้อน
ตัวใหญ่ๆเพราะว่าอยาก บิ๊กซีค่ะ แล้วก็ เป็นโทนเรียบ
เป็นละคร ใช่ เขาก็จะทำแบบ ได้แรงบันดาลใจมาจากพวกอยู่ทำกำแพงอะไรเงี้ย เขาก็ทำออกมา ส่วนตัวละครก็ออกแบบเอง ครับ นี่ก็บิ๊กเหมือนกันครับ อ่า อันนี้คือบิ๊กเหมือนกันเดี๋ยวไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน อันนี้จะเป็นต้นไม้ครับมันได้แรงบันดาลใจมาจาก อ่ามันจะเห็นรูปหนึ่งมันเป็นเหมือนคนลอยอยู่บนอากาศครับ ครับก็เลยเอาต้นไม้มาใส่เปลี่ยนจากคนเป็นต้นไม้ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อันดับแรกคือผมดีไซน์ดีไซน์โลโก้บิ๊กซี ให้มีความ ให้เข้ากับคอนเซ็ปต์คือบิ๊กซีบิ๊กฮักรักสิ่งสิ่งแวดล้อมคือดีไซน์ให้เป็นเหมือนใบไม้แล้วก็ใส่ความเป็นไทยเข้าไปในโลโก้แล้วก็โลโก้นี้ เป็น พลังงานฟื้นฟูธรรมชาติ ก็อันนี้ก็เป็น
แล้วเรียบร้อย พี่หมีบิกกี้ด้วยนะคะ อันนี้พี่พี่หมีสู้ๆกดไลค์หน่อยพี่หมี นี่อายกขาขึ้นยกขาขึ้น เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเอ้ยยา ถ่ายวิดีโอให้หน่อยเอ้ยยา อ่ะ music อยู่ไหนพี่แฮม น้องๆของเรานะคะได้ ส่งผลงานกับท่านคณะกรรมการเป็นที่เข้ามาให้กำลังใจน้องๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอฟังประชาสัมพันธ์ข่าวสารดีๆจากเพจ Big C ได้เลยนะคะ รับรองติดต่อไปอีกแน่นอนค่ะ <laughs> เงินรางวัลจะเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ อันนี้คิดว่าแบบนั้น ยิ้มด้วยค่ะ โอเค แล้วก็ร่วมรับรางวัลแล้วนะคะเรียนเชิญได้เลย ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะน้องหมายเลขสิบสองนะคะยินดีด้วยนะคะกับรางวัลชมเชย หนึ่งพัน บาทนะคะ คอนเซ็ปต์ของเรานะคะ บิ๊กซี บิ๊กฮัก รักสิ่งแวดล้อมนะคะ ดีใจชนะเลิศอันดับที่สองนะคะได้ จำนวน สามพัน บาทนะหมายเลขสิบสามค่ะนางสาวพรนภาแซ่ตนนะคะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะอันนี้ น้อง รางวัลชนะเลิศ นะคะทีนี้ได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรคะ หมายเลขสี่ค่ะนางสาวอโนไทยนุยันรังขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ อันนี้ตรงตามคอนเซ็ปต์เราเลยนะคะ บิ๊กซี บิ๊กฮัก รักสิ่งแวดล้อมนะคะพร้อมกับความหมายดีๆที่น้องๆได้สื่อนะคะลงไปนะคะ อ่าอันนี้เรียกได้ว่า พี่ๆคณะกรรมการรวมถึงอาจารย์นะคะได้หนักใจพอสมควรกับ ผลงานของน้องๆนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับน้องๆทุกท่านแล้วก็รางวัลนะคะขวัญใจ มหาชนอีกหนึ่งรางวัลนะคะที่ เข้าร่วมประกวดในครั้งนี้แล้วก็น้องๆที่ได้รับรางวัลชนะนะคะในครั้งนี้นะคะไม่ต้องเสียใจนะคะน้องๆมีฝีมือทุกๆท่านเลยนะคะแล้วก็โอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะก็จะเรียนเชิญหรือประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆใหม่นะคะเรียกว่าเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะคะสำหรับที่ต้องตัดสินใจนะคะแต่ว่า นำบัตรประชาชนให้กับ